เคล็ดลับกู้ฝ้าหน้าหมองให้กลับมาสวยใส หลายคนนะคะ เที่ยวปีใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอปัญหาว่าฝ้าขึ้นหน้าหมอง วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฟื้นฟูผิวฝากกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับสาเหตุที่ทำให้ฝ้าเราขึ้นหน้าเราหมองขึ้นก็มีอยู่หลายสาเหตุค่ะ เช่น ช่วงที่หยุดปีใหม่ หลายคนโดน UV มากเกินไปคือไปตากแดดนะคะ หรือไม่ก็ใช้มือถือแบบกระหน่ำแบบเยอะมากๆ บางคนไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน ดูซีรีส์หรือว่าดูแชทดูไลน์อะไรหลายๆชั่วโมง พวกนี้ก็คือจะโดนแสงสีฟ้าจากจอมือถือ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะ หรือ ไม่ได้ทำความสะอาดผิวให้มากพอ เพราะว่าช่วงที่เที่ยวหลายคนก็มีเวลาที่ค่อนข้างจะเร่งรีบจำกัดนะคะ ก็จะล้างหน้าแบบเร็วๆ เพราะว่าต้องรีบใช่ไหมคะ บางทัวร์บางทริปก็ 6 7 8 6 โมงต้องรีบตื่นละ ปกติก็คือล้างหน้าอย่างพิถีพิถันตอนอยู่บ้าน หรือว่าตอนกลับมาจากทริปจากทัวร์เหนื่อยอีก ตอนเย็นก็ล้างหน้าไม่สะอาด ไม่ได้พก cleansing ไปบ้างทำให้เกิดความหมองคล้ำจากคราบสิ่งสกปรกที่ตกค้างได้หรือว่าคราบเครื่องสำอางนะคะ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่ง หรือในช่วงที่ไปเที่ยว เรามีปาร์ตี้จัดงานค่อนข้างจะดึกเลย เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลากยาวไม่ได้นอน นอนพักผ่อนไม่พอ ก็เป็นสาเหตุนะคะทำให้ผิวเราหมองได้ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารการกิน ในช่วงที่มีปาร์ตี้ แป้งก็เยอะของทอดของมันบ้าง หรือว่าเจอแอลกอฮอล์ด้วย พวกเนี้ยส่งผลหมดเลย สิ่งที่เราจะฟื้นฟูได้นะคะ เช่นการเรารู้สาเหตุละก็กลับกันเลยข้อแรกค่ะ เราก็รีบเลยพักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงนี้เติมพลังให้ตัวเอง นอนให้เพียงพอค่ะ ผิวจะได้ฟื้นฟูได้ นอนก่อน4 ทุ่มนะคะ แล้วก็นอนหลับยาว อย่าตื่นกลางดึกค่ะ 2 นะคะ กลับมาดูแลเรื่องของอาหารน้ำดื่ม ดื่มให้เพียงพอ เพราะช่วงที่เที่ยวบางคนก็กลัวจะเข้าห้องน้ำบ่อย นั่งรถไปไกลๆยาวๆ ก็หาห้องน้ำยาก ทำให้น้ำดื่มขาดไปผิวก็แห้ง ฝ้าก็ขึ้น ผิวก็หมองคล้ำ ช่วงนี้กลับมาโดบเลยนะคะ เอาน้ำดื่มเข้ามาดื่มให้เพียงพอ ปรับเรื่องอาหาร หาตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นมะเขือเทศก็ดี อะโวคาโดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวที่มีเบต้าแคโรทีน ฟักทอง แครอทพวกนี้ก็ได้ ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้นค่ะ แล้วก็เราจะปรับเรื่องอะไรอีก เราโดนแสง UV มานะคะ ก็ต้องรีบฟื้นฟูค่ะ เรื่องของการทามอยเจอไรเซอร์ให้ถึง บำรุงให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากKETHYนะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลผิววันนี้เราอยากแนะนำชุดดูแลฝ้าที่มีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนง่ายๆจากKETHYค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ริ้วรอยก็ได้ด้วย ช่วยเติมน้ำให้ผิวตัวนี้จะใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดด กันแดดที่เกดแนะนำนะคะ ก็เป็น บีบีกันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว แล้วก็ยังทำให้ผิวเราออร่ากระจ่างใสขึ้นด้วย สุดท้ายการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงตัวนี้เลยค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งลดสิวลดฝ้าได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYได้นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ